ฮัลโหล ฮัลโหล นี่จะเป็น semi unbox นะฮะ ของ สั่งมาจาก LAZADA ตัวแรกจะเป็นคีย์บอร์ด RK ไม่ใช่ RK GK61 จริงๆผมแกะดูแล้วนะ สั่งมาพร้อมกันแต่ได้ของไม่พร้อมกัน ก็จะมีคู่มือมาให้นะฮะ แล้วก็ ตัวคีย์บอร์ดก็จะแพ็คมาในพลาสติกนะฮะ แล้วก็มีตัวสาย USB Type C นะฮะ แล้วก็มีตัวคีบสวิตช์ ตัว keycap ดึง keycap นะฮะ ก็เดี๋ยวแกะดู จริงก็แกะมาแล้วแต่อยากทำคลิปเก็บไว้ดู เล่นๆ เพราะว่า ไว้ดูราคาดูอะไรด้วยนะฮะ ก็สภาพดีนะฮะ ส่งมากล่อง บุบนะฮะ เรื่องปกติส่งมาจากเมืองจีน แต่ ข้างใน สภาพดีไม่มีปัญหาอะไรใช้งานกดติดไฟติดดีปกติทุกอย่างนะครับ จะลองถอดสวิตช์มาดู อ๋อ ไหนๆก็เปิดแล้วก็เปิดอีกตัวหนึ่งเลย ตัวนี้จะเป็น keycap นะฮะ ยี่ห้อ เขียนว่า FEKER นะฮะ ก็เปิดดู ทีนี้ก็แกะมาดูแล้วล่ะ แต่ อยากแกะอีกรอบหนึ่ง หลุดหมดเลย <laughs> เดี๋ยว ประกอบกลับแป๊บหนึ่ง Up page down Function Control Win Win ก็ ตัวนี้ก็ จะเป็น keycap แบบบางๆ เขาเรียกว่าอะไร นึกไม่ออก <laughs> เบนบล็อก ตัวนี้ใน ไม่รู้เห็นหรือเปล่า กล้องมือถือ ในเว็บไซต์เขียนว่า108ปุ่ม แต่นับแล้วได้105นะครับ ไม่รู้อันนี้หายไปไหนอีก3 หรืออาจจะเขียนผิดก็ไม่รู้นะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก เดี๋ยวผมจะ แกะไอตัว GK61 ให้ดูก่อน ตัวนี้เนี่ยแกะมาปุ๊บ ตัวนี้จะเห็นว่าเป็นสีน้ำเงินนะฮะ แต่ในเว็บเขียนรายละเอียดว่า green นะฮะ ก็ต้องเข้าใจว่าภาษาจีน blue green เนี่ยเขียนเหมือนกันเปี๊ยบเลย เหมือนกันจริงๆ พอแปลเป็นอังกฤษแปลว่าเป็น green หมดเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็กดแล้วคลิก นะฮะ ตัว สวิตช์ตัวนี้เนี่ยเป็น opto mechanical เป็นแบบใช้แสงนะฮะ เป็น hot swap ก็คือถอดออกมาได้ เปลี่ยนได้ แต่ขี้เกียจถอดเพราะว่า แน่นเหลือเกิน ไอตัวนี้มันเป็นรอยอยู่แล้วนะ จะเห็นไม่รู้ตรงเพจ เห็นหรือเปล่า ตรงเพจสีมันลอกอยู่แล้ว ผมไม่ได้ทำ ถอดออกมาดูแล้วก็โอเค ถอดได้จริง คราวนี้ข้อเสียคือ มันเปลี่ยนได้เฉพาะตัวที่เป็น opto mechanical เหมือนกันเท่านั้นที่เป็นแบบ hot swap นะฮะ เอา Cherry MX มาใส่ไม่ได้นะฮะ คราวนี้ตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาตอนลดราคาเหลือพันกับอีก10 บาท ส่งฟรีจากเมืองจีน ส่วน Keycap เนี่ยซื้อมา 610 บาท ซื้อวันเดียวกันนะฮะ สินค้าส่งรอประมาณเดือนกับอีก 3-4 วัน ตัวนี้ได้มาวันที่ 25 ตัวนี้เพิ่งได้วัน ตัวนี้ได้วันแรก 25 ตัวนี้เพิ่งได้วันนี้ 28 มั้งวันนี้ไม่รู้ ก็ keycap ก็โอเคดีไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ สวยงามไม่มี cap หายแต่ อย่างที่บอกคือในเว็บเขียนว่า 108 ปุ่ม นับจริงได้ 105 ก็ไม่รู้เขาหายหรือเปล่า ตัวนี้ที่จะจริงๆไม่ได้กะรีวิวเพราะว่า มันไม่ได้แพงอะไรนะฮะ แต่ต้องมารีวิวเพราะว่า มันเป็น RGB นะฮะ แล้วก็มีลูกเล่นก็คือเปลี่ยนไฟได้ 9 แบบนะฮะ แต่คงไม่ได้ทำให้ดู แล้วก็มี driver มีโปรแกรมให้ลง แล้วก็สามารถที่จะ ไปปรับได้อีก ตั้ง macro ได้อีก มีบลูทูธด้วยนะฮะ เป็นบลูทูธไร้สายได้ด้วย แล้วก็เห็นในเว็บ ในร้านค้ารีวิวโดนด่าบอกว่า ทำไมไม่เป็นUSB Type C นะทำไมเป็น USB ธรรมดา ก็ไม่รู้ผมโชคดีได้ Type C มา ส่วนสวิตช์เขาบอกว่า ฉันจะเอาสีเขียวแต่ ก็โดนด่าร้านค้าไปยับเลยนะ ของผมก็สั่งเป็นเขียวเหมือนกัน แต่ได้มาเป็น น้ำเงินนะฮะ ก็ไม่ซีเรียสผมเข้าใจว่ามันคงเป็นการผิดพลาดที่การแปลภาษานะฮะ ก็สภาพคือต้องบอกว่าโอเคมาก ดูดีมากนะฮะ เดี๋ยวขอย้าย cap แป๊บหนึ่งนะ cap มันชอบร่วงไปแล้วรอบหนึ่งต้องมานั่งจัดใหม่ อันนี้จะมาเปรียบเทียบกับไออันอื่นที่เคยมีที่ไซส์เดียวกันนะฮะ ทีละตัวจะดูว่ามันคุ้มยังไงนะ ตัวแรกตัวนี้ Ducky นะฮะ Ducky Mega Mechanical ตัวนี้จะเป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียมมั้งถ้าผม ไม่ผิด แต่ตัวนี้เป็น Cherry Switch RGB เหมือนกันนะฮะ ก็ ถ้าดูแค่ภายนอกเนี่ย แยกกันแทบไม่ออกเลยนะ ยกเว้นมาจับจริงๆ แล้วก็คุณภาพคือ Cherry ผมดูประเมินมันต้องดีกว่าอยู่แล้ว เรื่องปกติราคามันแพงกว่าเนี่ยนะ ตัวนี้อันละพันนะฮะ คราวนี้มาเทียบอ่ะอีกอันนึงตัวนี้เป็นอะไร Ducky One Mini ตัวนี้ก็พลาสติกทั้งดุ้นนะฮะ ก็จะ layout เดียวกันหมดนะ ส่วนตัวนี้อ๋อตัวนี้ Vortex Poker ตัวนี้ RGB เหมือนกัน ข้างนอกก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะ ดูแล้วเนี่ย คือถ้าเรียงตามความแพงนะ ถ้ามือหนึ่งเนี่ย ตัวนี้แพงสุด Vortex Mecha ลองมา แล้วก็ Ducky Mini แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ถูกสุดนะ สามตัวนี้ต้องต่อสายหมด ตัวนี้บลูทูธนะฮะ ก็แต่ตัวนี้เนี่ย สวิตช์ Cherry ตัวนี้เป็น GATERON เป็น opto mechanical นะฮะ คือ มันโอเคหมดแหละ แต่ไอ้พวกนี้คงทนแหละ แต่อันนี้อาจจะไม่รู้เหมือนกันทนขนาดไหน ก็ซื้อมาก็คงไม่ได้ใช้งานอะไร เพราะว่าซื้อมาเก็บซื้อมาดองนะครับ จริงๆมีอีก 2-3 ตัวรุ่นจิ๋วอย่างนี้ก็คือ ยี่ห้ออะไรวะ กันอ่ะ GANSS มั้ง61นะตัวนั้นเป็น Cherry ซื้อมาแล้วก็อีกตัว RK61 เหมือนกันเป็น Cherry Bluetooth ตัวนั้น แต่สวิตช์สวิตช์ Cherry Switch เหมือนกัน แต่เป็นไม่ได้ไฟ RGB นะฮะ ก็โดยรวมแล้ว ดีนะผมว่าคุ้มอ่ะ ซื้อมาพันเดียวได้ แบบ ไม่รู้เหมือนดูเอาเองแล้วกันเนาะ มันก็ดู คือถ้าคุณไม่บอกราคาเนี่ย จะบอก 3,000 4,000 สมัยก่อน ก็ยังได้นะ เพราะมันเป็น RGB อยู่นะ แต่ของประเทศจีนเขาทำมา ราคาได้แบบ เข้าถึงมวลชนมากๆนะฮะวันนี้มาดูเทียบอีกตัว ตัวนี้เป็น อะไรวะ Vortex เหมือนกัน นะฮะ แต่เป็น layout แบบ 75 นะฮะ ดูก็ร้านเดียวกัน ผมก็เห็น keycap เขาก็เลย สั่งมาลองเช็คลองดู ก็ อ๋อลืมบอก ไอตัว นี้เนี่ย keycap เป็น เรียกว่าอะไร double shot นะฮะ แต่เป็นน่าจะเป็น ABS double shot เพราะว่าถ้าเป็น PBT มันต้องหนากว่านี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ คีย์บอร์ดราคา1,000เดียวได้ double shot นะครับ ก็แต่ไม่หนาเป็น ABS นะฮะ คือถ้าอยากดูรีวิวไฟไปเปิดหาดูได้นะฮะมีคนทำไว้อยู่เป็นของฝรั่ง นะฮะ อ่ะ มาดูไอตัว cap เอาตัวไหนที่เหมือนกัน Escape AC ไม่มี F1 โอเค ถอดไม่ออก เอาอะไร อัน W แล้วกันนะ ถอดยากเหลือเกิน ก็เทียบ W กับ W เหมือนกัน เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวงง ตัวนี้จะเป็นมากับคีย์บอร์ดนะฮะ ตัวนี้จะมาจากทางร้าน คีย์บอร์ดทางร้าน ความหนาผมให้เท่ากันนะ เหมือนกันหมดแต่เหมือนกันหมดเลย อันนี้มี3แฉก อันนี้ก็3แฉกนะฮะ เหมือนกัน ให้เหมือนกันเลยนะ610 บาท ตัวนี้ เคยรีวิว unbox ไปแล้วซื้อมามือสอง 2,000 กว่าบาท มือหนึ่งก็ประมาณ 5,000 กว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิด ยังมีประกันอยู่ ก็ตัวนี้ body เป็นอลูมิเนียมนะฮะ ก็ จริงๆไม่ได้อยากรีวิว เพราะว่ามันราคาไม่ได้แพงแล้วก็มาสินค้ามาไม่ได้พร้อมกัน แต่ต้องมาทำเพราะว่า ตัวไหนวะเพราะว่ามันคุ้มจริงๆนะ6 plus นะ ดูสัญลักษณ์คล้ายๆ 1 plus เนาะมือถือ นะฮะ ก็ ลิงก์ในร้านก็เดี๋ยวจะลองลงไว้ให้นะฮะ สนใจก็ไปสั่งซื้อได้ตอนลดราคา ตอนนี้เห็นขายอยู่ประมาณ 1,100 ถึง 1,200 นะฮะ ก็ยังถือว่าเป็นราคาที่ คุ้มอยู่ดีนะครับสำหรับ ใครที่อยาก ซื้อมาเล่นขำๆนะฮะ ไม่ผิดหวังนะครับ โอเค เยี่ยม